สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ <laughs> โอ้ยไม่เห็นยังกันน้ำปลายางนี่ เรามาดูเขาทำอะไรกัน ไปดูครับ คุณปู่ทำอะไรนี่ เอา แม่นี่ครับ โอ้ ทำอะไรนี่ ป๊าด เกิดอะไรขึ้น โอ้ เป็นยังกัน
ยันมาสกา
โอ้
หาคือของสกา
ปฏิโท ขึ้นนี่แหละมาอยู่หรอก
โอ้ยแข็งแข็งวะพี่
ฮะ มันบ่หัวหรอก นี่ครับ ยันมาของท่านผู้ใหญ่อยู่ ไหนขนาด เอาไปขึ้นเลยบ่ โอ้ยมันหิวน้ำด้วยดิ มันหิวน้ำ โอ้ เอาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวแม่โคลงมาอยู่เดี๋ยว เอาเดี๋ยว วางแผนก่อนวางแผนก่อน ปาด คือโหดแท้ปะนี่ คือโหดแท้ โอเคไม่ใส่นี่ รถไถลงให้ยังนั่นว่างานบ่
มาดึงกัน พูดกันดึงจอจนเด็กลงไป
เออเนาะ โอ้ เรามาโทรหาขอให้สิมาดึงให้ขอเกียร์อยู่บนเอง เออ
ในหลากตัวมาก พูดของอยู่พูด
บอก อ๋อ เอา
สิเหลือ
โอ้ คุณปู่ไม่เหลือครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด เป็นสะเลย <laughs> โอ้ยอย่าเฮ็ดเด้อ
เอามาแล้วมันเอาหมดแล้ว ลงน้ำ
ท่านผู้ใหญ่ครับ แน่นอนอีหลี โอ้น้ำเข้าเครื่อง
ฮะ
น้ำเข้าเครื่อง
เอาทางมัน
<laughs> เพื่อนครับจมมาเด้บ่
ฮะ
โอ้หัวหน้าไงครับจม
แห้งกว่านี้ป่ะ
นี่ ฮะ
แห้งซ้ำอีกป่ะ
ของข่อยของหันนะมันขึ้นกันแท้กันแท้มันสูงสิแหละมันขึ้นมาได้มันขึ้นหล่อมันเห็นมันแล้ว ให้ไอ้เขามาลาให้เขาบอกเงิน
นี่ไงน้องเคยมาลากมันโทรมาหนึ่งไงก็บอกว่าช่างพี่ต้องไปโทรมาลากให้
อยากอายเลยไปเลย ตาลบ
มันเอาเทเลอร์ไป
รถไฟตะลบนะ
จับ เอาเทเลอร์ไปถ่ายอยู่นี่มันว่าเทเลอร์มาลุงไปหอดว่ามันว่าเจ้าของหน้าครับผมมันบ่เกี่ยว
ผู้ไหนซอยกันก่อนอาชีพเดียวกันนี่ดี ขนาดรถพี่น้องคอยมาลากกูบอกเงินดอกอาชีพเดียวกันซอยๆกัน ที่เขาที่เฮาแต่เบิ้งโลกมันกลม
โอ้
นี่ครับ
แม่น
โลกมันกลม นี่ เจอคุณปู่ขึ้นเลย
เอาขึ้นไปล่างขึ้นไปล่างมันนี่มันนี่
โอ้ไม่ใส่นั่น
อ๋อนี่ล่างใช่ ฮะ
ไม่ใส่ ซิมเป็นบาวเหรอ โอ้จมแห้งเลยนี่
ฮะ
จมแห้งโชคดีมันมาอยู่ข้างนี่
แห้งปะ
กันอยู่กลางหน้าน่ะ อ่อนแห้ง จมบ่ซ้ำเฮาดอก จมเมืองกระแท
เดี๋ยวตอนนี้เขาเข้าขอทำไม
เอาจนหอดตีหนึ่งเหมือนเพื่อนจนนางเบิงขุดดินจนนางหลับ จมหาทุ่มขุดหอดตีหนึ่ง
ถอยมาอีกไกลถอยมาอีก พอ เปิดเอาน้ำตักน้ำสาดนี่น้ำสาดว่าสาดเอานี่ออกให้มันแห้ง
จอยขับลงไปไม่เลยล่างน้ำ
เอาถนัดขึ้นบนลงมา
ห่วยจ่ายเงินเขาแม่เขาจะได้เมื่อ เขาถามเงินเลย เฮ้ยแน่ พอเขาจ้างเหมาอยู่หอนแรงเลยเด้อ จ้างเหมาหอนแรงเลย
เอาให้จอยมานี่ครับท่านลงก่อนครับ
<laughs>
ฮะ
แล่นออกไปบ่นี่แล่นออกไปบ่
โอ้โห
แคะดินก่อนเดี๋ยวดินมันสิเข้าไอ้ลูกปืนได้ชาร์จของข่อยมันห่องเลย ครับปีกายจมจนบ่กระดิกอ่ะพ่อใหญ่จมดินทรายดูดอ่ะหล่อลึกยังบ่กระดิกเลยห่องออกออกเลยปั๊ม
คนรวมๆให้กับแรง
คือจม ดัน
บ่เคยได้เกี่ยวจักเทื่อ
ดินสมองแถวนี้
นี่มึงนี่แหละแปลกๆ เลย โอ้ เวลาข้าม ข้ามไปเลยเนาะบัดนี้ ข้ามทั้งคนแรกคือทั้งพี่เนาะ
ถ้าบ่ได้ไปเรียนบ่ ฮะ บ่ได้ไปเรียนนะ
มึงนี่บ่เคยเกี่ยว จบแล้ว
บ่ จบ ป.หยัง ป.6
ป.2
โอ้ ว่าแต่ ป.6
เป็นจังได๋
เสี่ยชาญ
มันติดบ่ เอาโซ่ดึงบ่ ดึงมันสิแฮงโพดบ่ มันสิคือรถไถดึงบ่
โอ้ เถ้าแก่รถเกี่ยวตัวนี้ เถ้าแก่รถเกี่ยว
บ่เกี่ยวแล้วตัวนี้ ตัดเฮ็ดข้อหัก ตัดก็คือ
อันนี้บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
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 บ่
เออ
บ่เกี่ยวแต่ว่าท่วง
คนละอย่างกัน
คอหักบ่อนใดพ่อใหญ่ หักบ่อนใด คอหัก ยังว่าคอหัก
นี่มันตกลงมานี่
อ้าว นี่ มันสิดึงอยู่บ่ ดึงบ่ ดึงก็สิดึงให้
ดึงบ่ใจ บ่ใจ
เบิ่ง เบิ่ง เอาสลิงมาคล้อง
มันเป็นน็อตยึดซื่อ
เออ ย่าน โอ้ย เอารถดึงมัน ย่านมันพัง อันนี้เถ้าแก่บ่เกี่ยว อันนี้เถ้าแก่รถเกี่ยว
แม่นบ่ คนนี้บ่เกี่ยว คันบ่เกี่ยวถอยออกมา
ถ้าบ่เกี่ยว ไม่เกี่ยวก็ถอยไป
<laughs> บ่เกี่ยวถอยไป เออ
แล่นบ่ได้ เขาต้องนอนอยู่เฮือน
อ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย